สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร เดือนกันยายน สองห้าหกห้า นี้คุณคุณจะเจออะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานของคุณนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้รู้สึกค่อนข้างอึดอัดไปนิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าต้องทำงานอยู่กับที่ไปไหนก็ไม่ได้ต้องมานั่งแก้งานเก่า ทำให้เราปวดหัวค่อนข้างเครียด รู้สึกว่าหงุดหงิดหัวใจไม่ค่อยชอบ ใจเย็นๆนะคะ เราก็ต้องมาแก้งานกันก่อน เพราะงานเก่าที่มันค้างค้างเนี่ย มันยังไม่ เอ่อ เรียบร้อยดีค่ะ นะ มันต้องมา เอ่อ จัดการก่อนเนาะ อืม มีงานเก่าๆให้เราต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา ใจเย็นๆเนาะ ก็แค่ช่วงเดือนเดียวค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินของเราเนี่ยถือว่าพอใช้ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร รู้สึกว่าจะเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบรอมริบดีนะคะ ไม่ค่อยจะให้กระเด็นสักเท่าไหร่เลย ถือว่าใช้ได้ค่ะ ความรักของเรายังถือว่าไปได้เรื่อยๆนะ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่ไม่มีคู่ก็ยังคงเป็นโสดอยู่เหมือนเดิม ยังหาคู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ดูเหมือนดี แต่ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ดูกันให้นานๆเนาะ อย่าเป็นพวก เอ่อ one night stand นะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ สุขภาพของคุณในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึง อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับสายตา ระวังเป็นต้อลม ต้อกระจกอะไรพวกนี้นะคะ ระวังนิดนึง ลองไปตรวจสุขภาพสายตาของคุณว่าสั้นยาวแค่ไหนเนาะ ลองไปดูค่ะ มีต้อมีอะไรไหม สายตาพร่ามัวก็มีโอกาสนะคะ นะ ถ้าเราไม่ดูไม่แล เดี๋ยวจะต้องมีการผ่าตัดเนาะ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีค่ะ นะ ถามว่าเรื่องโชคลาภ มีโอกาสไหม ค่อนข้างมีโอกาสนะคะ ถ้าอยากได้โชคลาภ ลองไปอธิษฐานกับวัดพระแก้วดูค่ะ ขออธิษฐานขอพรจากท่านนะคะว่าช่วงนี้เราขอโชคลาภนิดนึงเนาะ สิ่งที่คุณควรที่จะต้องระวังสำหรับราศีมังกรนะคะ ก็คือระมัดระวังเรื่องการเดินทาง ไปไหนมาไหนระมัดระวังนิดนึง ดูแลน้ำท่าดีๆ เอ่อ ดูแล เอ่อ สิ่งเครื่องยนต์กลไกของเราเนาะ ดูแลรถยนต์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรพวกเนี้ยดูดีๆนะคะ อ่า ส่วนที่จะเสริมดวงอย่างไรถึงจะดี อ่า เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยใส่เสื้อสีฟ้าให้บ่อยๆ เป็นการเสริมดวงให้กับเราได้ค่ะ เป็นการเสริมดวงให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิตดีขึ้นทำอะไร ให้มันมีความรอบคอบมากกว่านี้อีกนิดนึง เดินทางก็จะได้ปลอดภัยค่ะ สำหรับราศีมังกรก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ